ชีวิตของคุณวันนี้จะเป็นอย่างไร จะทำยังไงให้เรานั้นมีความสุขและประสบความสำเร็จในวันนี้ เรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้ของเรา สิ่งที่เกิดขึ้นในใจของคุณค่ะ ทำอะไรก็แล้วแต่วันนี้เนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าไม่แน่ไม่นอนในการตัดสินใจในเรื่องของการที่เราจะคุยกับใครจะเจรจาสื่อสารอะไรกับใครก็แล้วแต่ ถ้าหากว่าวันนี้คุณกำลัง คุยกับใคร ถ้าหากว่าวันนี้คุณกำลังจะตกลง สื่อสารตกลงทำสัญญา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานก็ดี ในเรื่องของความสัมพันธ์ รวมไปถึงในเรื่องของการที่คุณจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเซ็นสัญญาการซื้อขายอะไรก็แล้วแต่สิ่งหนึ่งวันนี้มันอาจจะไม่แน่ไม่นอนนะคะ นัทอยากจะเตือนทุกๆคนในเรื่องนี้ค่ะว่าถ้าหากว่าเราทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเราไม่มั่นใจอย่าพึ่งค่ะ รอให้จังหวะโอกาสที่เรานั้นมีความมั่นใจและเราเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำอย่างเต็มที่มันจะให้ผลที่ดีกว่า ถ้าวันนี้คุณกำลังตัดสินใจในเรื่องอะไรบางอย่างอยู่ก็แล้วแต่ และเรื่องนั้นมีความสำคัญกับคุณ วันนี้ชะลอมันไว้สักนิดนึงค่ะ แล้วคุณจะได้คำตอบที่ชัดเจนกว่านี้ค่ะ เพราะในวันนี้นั้นเนี่ยเรื่องที่คุณต้องตัดสินใจเนี่ยมันไม่ได้มั่นใจอย่างที่คุณคิด และคุณยังไม่ได้พร้อมกับการตัดสินใจครั้งนี้ นี่ค่ะ และนี่คือสิ่งที่จะเป็นกุญแจให้กับคุณได้มั่นใจมากขึ้นนั่นคือ คุณจะต้องเข้าใจในสิ่งที่คุณทำอย่างชัดเจนค่ะว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น มันให้โอกาสอะไรกับคุณ มันให้ประโยชน์อะไรกับคุณ แล้วคุณได้สิ่งนี้จากเรื่องอะไรอย่างแท้จริง ถ้าหากว่าคุณ ลองนิ่งดูสักนิดนึง ให้คุณนั้นได้ เรียนรู้กับสิ่งที่คุณกำลังตัดสินใจในเรื่องนั้นอีกนิดนึง ให้เวลากับเขา คุณค่อยๆเรียนรู้และค่อยๆใช้ความรู้สึกของคุณอย่างแท้จริง ลองถามตัวเองอีกครั้งหนึ่งค่ะว่า คุณมั่นใจในเรื่องที่คุณกำลังตัดสินใจนี้แล้วจริงๆแล้วหรือยัง ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่คุณมั่นใจนั่นแหละค่ะ ตัดสินใจได้ทันทีค่ะ ขอให้คุณนั้นเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำ ถ้าหากว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่มันดีกับตัวคุณ มันดีกับคนรอบข้าง แล้วมันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนแล้ว แล้วก็เรื่องนี้คุณสามารถตัดสินใจได้ แต่ถ้าหากว่าวันนี้คุณยังไม่มั่นใจ ขอเพียงแค่คุณให้เวลากับตัวเอง โฟกัส แล้วลองคิดทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วคุณจะมีคำตอบให้กับตัวเองอย่างแน่นอน ถ้าหากว่าคุณกำลังตัดสินใจเรื่องอะไรอยู่ คอมเมนต์ให้นัดฟังหน่อยนะคะ